สวัสดีครับเลาะเลยลุยเลยวันนี้เรามาทำการลุยนะครับ นี่จัดการให้ปุ๋ยให้อาหารนะครับ ดีๆสำหรับบอนสีเพื่อบำรุง ให้ต้นบอนฮกหลงเราสวยงามและมีสีสันสดใสสวยงามครับ เรามาดูนะครับว่าวันนี้ แอดมีอะไรนะครับ มาบำรุงนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ของเรา อันนี้นะครับเป็นน้ำหมักผลไม้นะครับ จากหลังครัวเรือนเราเอง ส่วนอันนี้นะครับเป็นน้ำซาวข้าวนะครับ น้ำซาวข้าวผสมกันกับ กากน้ำตาลนะครับ อันนี้เป็นผงชูรสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไข่นะครับ ไข่ไก่เราเนี่ยแหละไข่สดๆ ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำนะครับ100 ลิตรนะครับกะละมังนี้ นะครับ น้ำ100 ลิตร เราจะใช้ไข่ เนี่ยครับ5 ฟองนะครับ คือ 20 ลิตร ถ้าเราผสม 20 ลิตรเนี่ยเราจะใช้ไข่1ฟองนะครับ เนี่ยเราก็มาทำการตีไข่เลยนะครับ นี่ ตีไข่ให้แตกเลยนะครับ น้ำ20 ลิตรเนี่ยเราจะใช้ไข่ไก่แค่1ฟองนะครับ อันนี้น้ำ100 ลิตรนะครับ เราจะใช้ไข่ไก่5ฟองนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ไข่ไก่5ฟองนะครับ น้ำ100 ลิตรนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับ20 ลิตรเราจะใช้2ช้อนนะครับ อันนี้เราก็จะใส่5ช้อนนะครับ ท่านผู้ชม นี่ผงชูรส อันนี้เอามาซื้อมาใส่ไว้ทำปุ๋ยโดยเฉพาะนะครับผงชูรสนะครับ เราก็จะใส่5ช้อนนะครับ 1 2 3 4 5นะครับแล้วก็จะใช้5ช้อนนะครับ แล้วเราก็ตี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 นะครับ ตีไข่ตียากเราก็เติมน้ำไปนิดนึงนะครับ ตีไข่ให้ละเอียดนะครับ ให้แตกให้เข้ากันนะครับ นี่ครับ ตีไข่ให้แตกนะครับ เนี่ยแอดจะใช้ส้อมดีกว่ามันจะแตกง่ายกว่าครับ นี่ครับ ตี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 ไข่ให้เข้ากันครับ นี่นะครับ อันนี้ไข่5ฟองผงชูรส5ช้อนนะครับ สำหรับน้ำ100 ลิตรนะครับ ถ้า20 ลิตรนี้ก็1ฟอง แล้วก็ผงชูรส1ช้อนนะครับ ตีแล้วนะครับ นี่ตีแล้วเราก็มาเทใส่กับน้ำเลยนะครับ นี่นะครับเทลงไปน้ำเลย นะครับ เทลงไปนะครับทีนี้เราก็มาเติมนะครับ อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวนะครับ น้ำซาวข้าวผสมกันกับ กากน้ำตาลนะครับถ้า20 ลิตรน้ำ20 ลิตรนี้เราจะใส่ครึ่งแก้วนะครับแบบนี้นะครับแต่อันนี้100 ลิตรเราก็จะใส่2แก้วครึ่งนะครับ อันนี้100 ลิตรนะครับเนี่ยน้ำ100 ลิตรเราก็จะใส่2แก้วครึ่ง1แก้ว2แก้ว นะครับอันนี้ก็ ครึ่งนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นน้ำหมักผลไม้นะครับ ถ้าน้ำ20 ลิตรเราจะใส่ครึ่งแก้วนะครับ ครึ่งแก้วแบบนี้นะครับน้ำ20 ลิตรนะครับแต่อันนี้น้ำ100นะครับ100 ลิตรเราจะใส่2แก้วครึ่ง1แก้ว2แก้วครับ แล้วก็ครึ่งครับ นี่ครับ ทีนี้เราก็คนนะครับ นี่คนให้เข้ากันเลยครับ โอ้ล้นครับ นี่เราก็คนนะครับ เราก็คนให้เข้ากันนะครับ อันนี้ไม่ใช่สารเคมีนะครับแล้วก็มันไม่ใช่สิ่งที่สกปรกนะครับ เราก็ ใช้มือจับได้ลงได้นะครับนี่เราคนให้เข้ากันก่อนนะครับ คนให้เข้ากันคราวนี้เราก็จะเอาไปรดนะครับ เอาไปรดต้นฮกหลงเรานะครับต้น บอนสีเราไม้มงคลเรานะครับเอารดอะไรก็ได้นะครับที่เป็นต้นไม้สูตรนี้นะครับแต่ว่า รดฮกหลงเรารดต้นไม้เราเนี่ยก็จะได้สีสันที่ดีกว่าถ้าเป็นไปได้ในบีบมะนาวใส่ด้วยก็จะดีครับ นี่นะครับคราวนี้เราก็จะทำการรดครับ นี่ครับ จะรดส่วนมากอันนี้ แอดจะเน้นรดลงดินนะครับ จะลาดลงที่ดินเลย นะครับอย่างนี้ครับ จะเน้นลดลงดินนะครับ นี่ครับ ลดใบก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะให้มันสูญเสียไปเยอะถ้าลดใบเนี่ยมันจะล้นกระถางออกไปนะครับถ้าลดลง ที่ดินเลยเนี่ยมันก็จะซึมอยู่ในดินนี้แหละครับ นี่นะครับ นี่ครับ เราก็ลดไปเรื่อยๆจนครบทุกต้นนั่นแหละครับ เนี่ยบำรุงต้นบำรุงใบนะครับบำรุงสีสันให้สวยงาม นี่ครับเห็นไหมครับฮกหลงสวยๆกำลังสวยเลยครับนี่ อันนี้กระถางเล็กครับ กำลังสวยเลย เห็นไหมครับกำลังแตกยอดมาใหม่ด้วย เห็นไหมแทงยอดมาใหม่ครับ กำลังแทงยอดมาใหม่สวยๆครับ อันนี้เป็นสูตรง่ายๆนะครับเราทำง่ายๆครับ นี่ครับคือฮกหลงนะครับที่ลงกระถางไว้ ยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับฮกหลงนี้ นะครับที่ขุดมาจากบริเวณหน้าบ้านนะครับ ที่เราขุดมาจากบริเวณหน้าบ้านแล้วก็เอามาลงกระถางไว้ครับ ครับรอให้สวยงามก่อนนะครับสวยงามเมื่อไหร่จะเปิดขายครับฮกหลงตอนนี้ยังไม่ขายนะครับ ขอเลี้ยงก่อนนะครับ ขอเลี้ยงไว้ก่อน นี่ครับกำลังออกใบสวยเลยนะครับ สูตรนี้เราจะบำรุง ใบบำรุงสี บำรุงต้นให้สวยงามครับ นี่ครับคือฮกหลงนะครับที่ บ้านของแอดเองนะครับ ที่ทำการขยายไว้นะครับ นี่ครับ นี่ เราก็ใช้ปุ๋ยสูตรนี้แหละนะครับ เป็นปุ๋ยแบบ บ้านๆของเราเองไม่ใช่สารเคมีไม่ใช้สารเคมีนะครับ เราจะใช้ปุ๋ยที่ เรามีอยู่ในครัวเรือนเรานะครับ ใครๆก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้เป็นน้ำหมักผลไม้เวลาเรากินผลไม้อะไรต่างๆ แล้วเราก็ไปใส่ถังขยะไว้ เจาะรูถังนะครับ แล้วก็มันก็จะเอาภาชนะไปรองไว้ด้านใต้ มันก็จะหยดลงมา ส่วนอันนี้ก็น้ำซาวข้าว เวลาเรานึ่งข้าวหุงข้าวซาวข้าวเราก็เอาไปใส่ถังไว้ นะครับ แล้วก็ผสมกากน้ำตาลนะครับ อันนั้นก็เป็นผงชูรสนะครับ เป็น ประจำบ้านประจำครัวทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไข่นะครับ ซึ่งทุกคนก็มีนะครับ แล้วก็เอามาผสมกับน้ำนะครับ น้ำ20 ลิตรนะครับ ใช้น้ำหมักครึ่งแก้วนะครับ ใช้น้ำหมักครึ่งแก้ว ไข่1ฟอง ผงชูรส1ช้อนนะครับ อันนี้ก็คือ วันนี้นะครับผสมไป100 ลิตรนะครับ นี่แหละครับก็คือ ฮกหลงนะครับที่บ้านของแอดเองสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลาะเลยลุยเลยด้วยนะครับ